สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูผลไม้ที่เราปลูกนะครับ ตอนนี้ก็ อ่า แก่แล้วนะครับ แล้วก็สุกแล้วด้วยนะครับ เป็นกล้วยหอมทองนะครับ เมื่อวานนี้ก็มี เพื่อนบ้านนะครับ มาขอแบ่งไปสี่หวีนะครับ ก็ ก็เหลือนั้นก็เอาไป
อันนี้เหลือแล้วใช่ไหม
ไปแจกที่บ้านแม่นะครับ บ้านแม่บ้านพ่อแล้วก็พี่น้องนะครับ
ไม่เหลือแล้วใช่ไหม
พอตัดทั้งหมดสองเครือนะครับ เครือนี้ก็แก่ยังไม่จัดดีหรอก เพราะว่าลมแรงช่วงนี้ลมแรงก็จะหักนะครับ นี่ครับ กล้วยหอมทองนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมีกล้วยไข่ตามมาอีกนะครับ เพราะว่ากล้วยไข่ก็เริ่มจะแก่นะครับ ก็เดี๋ยวก็คงได้ตัดนะครับ อันนี้อันนี้อะไรเอ่ยนี่มะม่วงอะไรครับ นี่คือมะม่วงกะร่อนทอง หอมมากหอมมากๆหอมมากๆเลยมะม่วงกะร่อนทองเนี่ย หอมจริงๆหอมชวนน่ะชวนชิมชวนทานแต่ เป็นหวานอมเปรี้ยวนะครับ ก็อร่อยนะครับนี่ครับกับข้าวนะครับกับข้าวมื้อนี้
อืม ไม่ชัวร์เลย
นะครับ
ยังไม่เสร็จเลย
กับข้าวมื้อนี้นะครับ
ดูดูกับข้าวกัน
กับข้าวเราก็ ไม่ ไม่ต้องเยอะนะครับสัก
กับข้าวบ้านๆมีอะไรก็กินนะ
อย่างสองอย่างวันนี้ก็ เป็น เป็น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 กาก ไก่แล้วก็
หนังไก่ทอด
หนังอ๋อหนังไก่ทอดเนาะ หนังไก่ทอดแล้วก็อะไรอย่างหนึ่งนะ
อันนี้ผัดเอ่อ หมูอ่ะ
ผัด
สับหมูสับผัด
อ๋อหมูสับผัดกะเพรานะครับ
ผัดพริกแกงอ่ะ
ผัดพริกแกงนะครับก็ คุณ สมายเขาทำกับข้าวอร่อย <laughs> ยอไปก่อนมันเดี๋ยวอด <laughs> นะครับก็ หา ทำคลิปส่งนะครับวันนี้ก็จะทำคลิปสั้นส่ง นะครับเพราะว่า เมื่อคืนก็ไปทำ เมื่อวานไม่ไม่ไม่ค่อยว่างก็เลยทำคลิปกลางคืนนะครับไม่รู้ว่าจะมองเห็นกันหรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ อยู่ชนบท บ้านเมียก็ดีอย่างนี้เองครับรับรองไม่อดตายถ้าเรามีดินเนาะปลูก กล้วยปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกผักพืชผักสวนครัวเศรษฐกิจพอเพียงนะครับตามรอยพ่อหลวงรอเก้าของเรานะครับที่ท่านดำรัสให้ไว้ ให้กับคนไทยลูกคนไทยทั้งประเทศนะครับให้ทำ ตามรอยท่านพระองค์ท่านนะครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่า
ล้างหน้าล้างตาได้กินข้าว
ใช้ น้อยนะครับใช้ปัจจัยน้อยเขาเรียกปัจจัย <laughs> นะครับ ก็อยู่ได้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ เวลาคลิปสั้น สามนาทีกว่าๆนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
เฮ้ย
กด
อะไรวะ
ซับสไครบ์นะครับ
ทำไมภาพไม่ดีด
กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ แล้วก็อ่า อ่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชนบทบ้านเมีย อันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบา
สู้ๆ
ย